โอ้ โอ้
11 11นะ ต้องเหลือ7
ดาดัง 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 ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแซม อุ้ย แซมของก่อน โอ้นานมาก
แล้วเหลือแค่4-5
เดี๋ยวบ้วย
มีใบเปล่าอยู่ไหมไม่มีแล้วมั้ง เอาแบบคำร้องเปล่าอ่ะเดี๋ยวกันที่หนู กลับไปอีกทีรอฝั่งนู้น
ไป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 
เอาใส่ที่รถกันสิ
ไป
มันกิ้วจริงเหรอมันแบบยังไงเนี่ยถอยคลิป
เดี๋ยวนี้ลง TikTok
สอนป้าเล่นบ้างป้าเล่นไม่เป็น
TikTok ลง YouTube เอาลงให้พ่อลงให้พ่อ
มามามา
ลง YouTube ลง TikTok
ผมลงเป็นนะ ลงเป็นนะ YouTube ผมก็ลงเป็นผมก็ได้ยอดไลค์นะ
ปิดยังอ่ะ
เออยังอ่ะ
อ่ะปิดจะเปิด
โอเค